ยังรอดจากเอ็มก็ไปได้แล้วมาเจอตีทางด้านของอีโวสด้วยฮะเรถูกเปิดมาเหมือนกันโดดสวนมากับตรงโจนะมาดิมาดิโจนะบอกว่าเจอสองเว้ยใจเย็นใจเย็นคนที่ละคนคนที่ละคนมาดิเก็บสองเลย
โอ้โห ไว้ลายจะจัดสำหรับตัวของโจ้
มาดิมาดิเก็บสามนะมาเก็บสามนะมาผมเก็บสามนะคุณ โดดมาโดดมามาด
3-1ไม่ถือว่าลุมว่ะจังหวะนี้โอ้โหเอาไปเลยไฮไลท์เหมือนคุยกันได้แต่ตรงนี้ครับเขาไม่พูดไม่คุยกันแล้วครับท่านผู้ชมฟูลแชมป์อยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะตรงนี้นะสำหรับทางด้านของคิตตี้บางละจัน
ิ โอ้โห
โอ้โห
บางลาจันบางลาจันบางลาจัน
หนวดเขี้ยวซะด้วยตรงนี้แล้วมาแล้วไดอันครับโหมาแล้วไปแล้วด้วยครับตัววาสนาสอยเข้าไปก่อนโมชิได้ตัวของเดมอนมาก่อนพวกนี้ไม่ดูรีเพย์คุณเพิ่งจะเห็นใช่ไหมว่าอีโวเป็นยังไง WAG เป็นยังไงแล้วเข้ามาเปิดบุรีรัมย์นี่กำลังจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้บทเรียนตรงนี้ไปครับท่านผู้ชมครับ
แล้วบุรีรัมย์มีโอกาสชนกับอีโวตตรงนี้เลยครับในบ้านที่มีตู้ชุบอยู่เลือกที่จะลื้อวัฒนาเข้าไปก่อนเลยระเบิดซ้ำอีกหนึ่งทีรัดยาโดนรัดยาโดนยังไม่รู้ตัวเลยเจอไฟเผาตรงนี้ล่วงลงไปก่อนเป็นรัดยาที่ล้มลงไปจากฝีมือวัฒนาครับวัฒนายังร่ายรำอยู่ในพื้นที่ตรงนี้โมชีตามมาด้วยช่วยกันเก็บอาบากหายไปอีกหนึ่งคนแล้ววัฒนาซ้ำแล้วเกี้ยงเลยไฟเอานะตรงนี้ครับธนา
สวยน้อง หามุมเข้าอยู่แต่ว่า AG ในจังหวะออฟซินตรงนี้ก็ถูกยิงไปเหมือนกันนะวาสนาเปิดมาได้เก็บโอคิรินมาตามมาต่อเสียงแค่ตัวโจนาคนเดียวยิงให้ล้มเอาให้ล้มเอาให้ล้มตรงนี้ฮะ
ไปและเอ็มกอนโดโมชิ headshot ไปก่อนแล้ว 4-3 โจน้ำมากับเกตไฮส่วนโมชิอยู่กับวาสนาโดน M19 ยัดมา100 กว่าแต่ยังไม่เป็นไรนะจ๊ะนะจ๊ะวิ่งกลับมารวมกัน3คนทางด้านของอีโวโดนล้อมไว้หมดแล้วโจนะบอกเดี๋ยวจัดให้ด้านขวาส่วนด้านซ้ายโมชิฉีกออกไกลไปแล้วครับยืนอยู่ด้านหลังแล้ววาสนาซัดแล้วตรงนี้แต่ไปทางด้านของโจนาที่น็อกเรไปแล้วลาดย่าส่วนทางด้านวาสนาน็อกดาวไปเฮ้ยแล้วเหลือคนเดียวเป็น2-1บุรีรัมย์เอาแล้วเขาดึงกลับมาเป็น
เอาให้จบ เอาให้จบ
2-2 แบบนี้ไม่ดีแน่เป็น 3-2 เอายังไงดีโมชิเก็บโคซิลไปเกตไฮตามมาปิดเรแล้วเหลือคนเดียวเพื่อนดึงอยู่แล้วเป็นเกตไฮจัดให้หมดเลยแล้วบุรีรัมย์คว้าบูย่า2ไป
ครับ Return of the King ครับแต่ว่าเป็น King of Alpine ตัวของบุรีรัมย์ในที่สุดครับบูย่าที่พวกเขารอคอยกันมาอย่างยาวนานอาจจะตั้งแต่เปิดวันศุกร์สัปดาห์นี้มาเลยก็ได้ครับในที่สุดก็ปลดล็อกครับบุรีรัมย์เท่าที่ดูด้วยตาเนื้อนะตรงนี้ที่พวกเขาเข้ารอบไปแล้วนะครับ
โอ้ยแต่ว่ามอสพื้นที่ดูจะดีกว่าครับอย่าไปโดนดีเอ็กเซลเปิดน็อกก็แล้วกันครับทางด้านของบุรีรัมย์ไม่น่าเป็นปัญหาครับ
ผมว่าตอนนี้พวกเขา โล่งใจแล้วนะครับ ในเรื่องของการดิ้นรนในการเข้ารอบนะตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาจูนเสียไปก่อนเลยครับเพราะว่าสนาช้าแบบคมๆโอ้โหไม่มีจังหวะให้เถียงครับวามอส
คนเดียว
เหลือคนสุดท้ายคือเด็กเซลบนหลังคาก็โดนปิดไปได้ครับราชันจากประเทศไทยฟื้นคืนหนึ่งครั้งครับ The Return of the King บุรีรัมย์เข้ารอบต่อไปได้สำเร็จเป็นทีมที่ 3 ในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ไปแล้วจ้า
โอ้วาสนายังไม่สบายอยู่เลยครับพี่เมธ
ใช่ยังมีไข้อยู่เลยนะ